เอาเลยครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับ มาพูดถึงเรื่องกล่องเกลือๆกับป้อมอีกแล้วนะครับผมซึ่งแน่นอนนะคุณสามารถที่ติดตาม portfolio ผมได้นะครับผมจริงๆไม่มีอะไรหรอกในนี้แทบไม่มีอะไรเลยนะบอกเลยนะ ไม่ได้เก็บอะไรไว้เลย สำหรับใครสนใจนะครับผมก็มาดูในกล่องเกลือๆนะครับผมอีก1วัน 17 ชั่วโมงนะครับผม Chibi Dinos Champion นะครับผมถามว่าเราได้อะไรจากตัว Dinos นะครับบอกตรงๆนะครับผมไม่ได้แค่อะไรเลยนะครับผมสำหรับใครที่เข้ามาถึงนะครับผมก็สามารถซื้อได้ก็ไอเกมเข้าไปเป็นเกม training ได้นะครับผมจากตัว performance จากตัวเกมนะครับผมจากตัวการ์ดที่เกิดขึ้นนะครับผมก็จะมี special skin นู่นนี่นั่นนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นนะครับผมเอาตรงๆแล้วนะ ผมไม่มีข้อมูล Chibi Dinos เลยแม้แต่อย่างเดียวนะครับผมแล้วดูเกมแล้วดูแบบ หน้าตามึงไม่น่าเล่นน่ะเอาตรงนะ ครับเกมการ์ดมึงไม่น่าเล่นน่ะ เราก็เข้าไปดูนะครับผมว่าเฮ้ยมีอะไรเพิ่มเติมวะไอ้ Chibi Dinos คือตัวนี้นี่ว่าพอเราเข้าไปดูเพิ่มเติมผมรู้สึกว่าเฮ้ยน่าสนใจป่าวะ เนี่ยฮะตัวอย่างนะครับผมที่คุณสามารถดูได้นะฮะ นี่เห็นไหม นี่ ดูเกมแม่งน่าเล่นชิบหายเลยแต่มึงดูหน้าปกของมัน หน้าปกของมันขายเหี้ยอะไรเนี่ย คือแน่นอนนะครับผมต้องบอกไว้ก่อนนะว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาของการขายของของตัวชิบินะครับผมแล้วก็เป็นเกมบาสที่เล่นเอาสนุกนะครับผมแล้วเป็น Earn Metaverse นะถามว่าคุณจะได้อะไรจากมันนะครับผมต้องบอกก่อนนะครับผมว่าอย่าไปหวังอะไรมากนะครับผมเพราะว่าอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นนะครับผมในส่วนของ OpenSea เราไปดู OpenSea นะอะไรข่าว OpenSea นิดนึงนะครับผมเพื่อคุณจะตัดสินใจนะครับว่ากูจะซื้อดีไหมนะครับผม นี่แหละครับ OpenSea นะครับผมราคาต่ำสุดนะครับผมอยู่ที่ 0.1 ETH นะครับผมหรือ เดี๋ยวก่อนนะ network ผมมันเป็นมุมไบผมออกก่อน หงุดหงิดใจจังเลย โอเค อยู่ที่ราคา130ดอลลาร์นะครับอันนี้คือตัวถูกสุดนะตัวถูกสุดนะฮะย้ำคำนี้นะครับผมซึ่งมีคนสนใจเยอะนะครับผมในราคาต่ำสุดที่เขาซื้อกันนะครับผมก็คือราคา54ดอลลาร์นะครับผมซึ่ง ก็คิดว่าค่อนข้างที่จะโอเคนะครับในราคาที่พอรับได้นะครับอันนี้คือถูกสุดแล้วนะครับผมในส่วนของ OpenSea นะครับผมซึ่งเมื่อคุณได้จากไอตัวเหรียญมานะครับผมคุณสามารถซื้อเหรียญ Hop ได้นะครับผมที่เอาไปเล่นในเกมได้นะมีตกแต่งของตกแต่งมากมายนะครับผมมีอะไรโน่นนี่นั่นให้เล่นนะครับผมซึ่งก็โอเคระดับหนึ่งนะสำหรับผมนะผมรู้สึกว่าแม่งพอใช้ได้นะครับผมแต่ผมก็บอกเสมอนะผมว่าการจะเล่นอะไรก็ตามนะฮะ ในระบบนะครับผมมันต้องอยู่ในความเสี่ยงระดับหนึ่งด้วยนะฮะผมใช้คำนี้นะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างมันมีความเสี่ยงเสมอนะครับผม ย้ำอ่ะนะ ย้ำนะครับผมถึงแม้ผมจะไม่ประมาทผมก็ยังโดนนะครับชิบหายเวรเลย หงุดหงิดจริงเลย ประมาณนี้คร่าวๆนะครับของ Chibi Dinos นะครับผมสำหรับใครที่อยากเล่นเกมนะครับผมตัวนี้ก็สามารถที่จะเข้าไปซื้อได้นะฮะ แป๊บนึงนะฮะโอเคราคาอยู่ที่50ดอลนะครับหรือประมาณ 1,500 บาท โดยประมาณ 1,791นะครับผมเข้าใจว่าน่าจะต้องใช้3ตัวในการเล่นว่ะ หรือไม่อาจจะใช้ตัวเดียวเล่นได้นะไม่ตอบไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าแต่คิดว่าน่าต้องใช้หลายตัวอยู่นะฮะยังไม่ได้เปิดเข้าไปดูนะครับเพิ่มเติมอะไรนะครับผมแต่ โดยส่วนตัวแล้ว เกมบาสมันบาสเกตบอลมันเล่น มากกว่า1คนนะครับ <laughs> ผมก็เลยคิดไม่ออกว่าตกลงมันเล่นได้กี่คนกันแน่วะ แต่ในตัวอย่างมีคนนึงนะครับผมอาจจะเล่นแค่คนอาจจะใช้แค่ตัวเดียวเล่นได้นะครับผมก็ว่ากันไปนะฮะ โอเคครับโดยรวมๆประมาณนี้นะครับผมสำหรับใครสนใจก็ดูได้นะครับไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ